แซด แซด เย่ หลับได้สองแซดนะครับผม เรียบร้อยเช้าอันใหม่ วันใหม่อันแสนสดใส เวลาประมาณหกโมงเช้าหรือตีห้าก็ไม่รู้ มิสเตอร์ไก่ มิสเตอร์ไก่เดี๋ยวก็จับสืบพันธุ์ซะเลย อ้าว นาน ไม่น่าเลย เออ ช่างมัน ไว้ทางขึ้นฉุกเฉิน ตรงนี้มี มีทางลงไปต่อ ขวาร้ายซ้ายดี ขวา ขวานี้ ขวาร้าย ซ้ายดี ไปทางซ้ายก่อน เย้ ซ้าย เหมือนจำได้ว่ามันตันนี่หว่า เฮ้ย ไม่ตัน น่าเนี่ย ขวาร้ายซ้ายดี ขวาร้าย ซ้าย ซ้ายแม่งก็ดีนะครับ โอ้โห โอ้โห ลืมละ มิน่าละลืมอะไร ลืมดาบ อ้าว ลืม นั่นไง ว่าละ ตัน เฮ้ย มาทำไมก็ไม่รู้ ขึ้นไปดีไหม เออ ไม่ต้องขึ้นหรอก กลับไปทางเดิม ลืมกินซุปเห็ดอีกแล้ว ลืมเอาซุปเห็ดมา โอ้โห เสียงร้อนไหมอีก เออ ดี ดี ดีมาก ยังกับจะเจอสตองฮูอะไรแถวนี้ เจอนี่สุดยอด ไม่ต้องใช้ Ender Ender อะไรก็ไม่รู้ เขาเรียก Ender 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 Eye of Ender โอ้โห จะเป็นสุดยอดมาก เขาเรียกว่าอะไรนะ dungeon หรือไอ Abandoned Mine หรือว่า spawn monster อยู่ใต้บ้าน ใกล้ๆบ้าน เกิด spawn monster อยู่ใกล้บ้าน ก็เอามากิน เอ้ยไม่ใช่ เอามาปั๊มของได้ เอาถ้วยซุปไปสองถ้วยแล้วกัน เผื่อฉุกเฉิน กินที่นี่ให้อิ่มก่อน อีกสอง ทะเลาะกับประตูอีกละ เออ ทะเลาะกับประตูอีกละ เออ โอเค เอาไปสามอันก็ได้ โอเค เรียบร้อย บูกันเบย จะสังเกตได้นะครับ คราวนี้ skin ขึ้น เพราะว่าไม่ใช้ตัวเกมผีนะครับ <laughs> พอใช้ปุ๊บ skin หายปั๊บเลยทันที ทีเดียวเลยนะครับผม <sighs> มัน login ลำบากนิ้วผมแสนยาว จะเฟื้อยเลย ด่านนี้แหละ ด่านนี้แหละ นี่โค เอ๊ะ อือหือ เวลคัม ให้ กาไฟเหรอ กาไฟเหรอ โอ้โห ลึก พร้อม เดี๋ยวขุดตรงนี้ก็พร้อมละ ขุด โอ้ ไม่น่าล่ะ โอเค เยี่ยม เยี่ยม เวลห้าแล้ว อย่าตายนะเนี่ย อย่าตัวอะไรโผล่มา โดยเฉพาะตัวสีเขียวๆ แต่ตอนนี้ไม่กลัวแล้ว มาได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวพูดปุ๊บมาปั๊บนี่ วงแตกนะครับ <laughs> โอ้ เยี่ยม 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 ดีนะทำงานตอนเช้าไม่ทำงานตอนดึก โอ้โห มันเชื่อมต่อกันกี่ทางเนี่ยอยากรู้จริงๆ โอ้แร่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  เดี๋ยวไปทางนี้ก่อนละกัน ผมก็เป็นคนที่ชอบลงทางทางเหมืองโดยเฉพาะเลย เล่นกับเพื่อนมันจะ มันจะดีกว่า <laughs> อืด เรียบร้อย บนหัวไม่มีอะไร ข้างซ้ายข้างขวา มีแต่หิน ต้นไม้ วันนี้น้อง วันนี้พี่เปอร์ไม่มา อ๋อ ลืม ลืมพี่ฐานได้ไง เยี่ยม อย่าให้มีตัวอะไรเกิดเลยเชียว เรียบร้อย ฐานเยอะจริงๆ โอ้โห โอ้โห เยี่ยมเลย โอ้โห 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 Amazing มหัศจรรย์ลอหันกาลันยอยักษ์กาลัน เอ้ย ไม่ใช่ มหัศจรรย์ลอหันกาลันยอ ถูกแล้ว นาน ซ้ายหรือขวา เฮ้ย ตรงนี้ไม่มีอะไรนี่หว่า งั้นก็ด้านนี้แหละ นาน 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 ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห มาออกกล้าไฟอ่ะ โอ้โห กล้าด้วย ตายซะ โห มาเป็นขบวนกองทัพ ไม่ใช่มาข้างหลังนะ โอ้ มีกี่ตัวเนี่ย อยู่ข้างบนชัวร์ โอ้ นั่น พูดไม่ทันขัดคำ มาละ ดันเจียนนี่นะ เฮ้ย ไม่ใช่ spawn monster โอ้ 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 ที่นี่ไม่ได้เปิดมานาน เยี่ยม ปักท็อต ปักท็อต อือ อือ โอ้โห รู้สึกว่า skeleton จะมา จากไหน จากข้างล่างเหรอ เฮ้ย ข้างล่างก็ไม่มี เสียง skeleton เต็มๆเลยเนี่ย ไฟก็ปักหมดแล้วนี่ แปลว่ามันนึ่งอยู่แถวนี้ รู้สึกว่าอยู่ข้างบน นี่เราไปทางทุกทางอย่างเนี้ย อ๋อ ทางด้านนู้นยังไม่ได้ไปนี่หว่า หรือไปแล้ว ไปแล้วนี่ แปลว่ามันต้องอยู่ข้างบน รำคาญ mission เราสำเร็จแล้วครับ หาไอ้ monster spawner โอ้ย อะไรอยู่ข้างบนนักหนาเนี่ย skeleton เดินปวดหู นี่ ด้านนี้ก็ไม่มี มาจากไหน เรียบร้อย แต่ตอนนี้เรียบร้อย ภารกิจหา ไอ้นั่นนะครับ Mission is complete ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ เจอกันตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ อู้ ก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งครับ พอดีเราเจอเหมืองอีกเหมืองหนึ่ง อยู่ข้างๆกันเลยนะครับผม โอ้ โอ้ โห เหมืองเยอะไปไหนเนี่ย เฮ้ย อย่า โหยาว ยาวมาก ยาวมาก เออดี เดี๋ยวทำเป็นฐานทัพลับแล้วกัน อือ โอ้แต่ก็เป็นเหมืองแค่เหมืองน้อยๆ อยากได้เหมืองใหญ่กว่านี้ แต่ก็เจอ spawn monster ละ ดีใจละ รำคาญเพลง นี้ปิดเลย ดังเหลือเกิน แค่นี้พอเออ เออ เสียงค่อยเบาลงหน่อย ปวดหู หู นี่ แร่เหล็ก ข้างล่างคงไม่มีลาวามาต้อนรับ ฮัลโหล I am lava I want to burn you. เย้ ทุย โอ้ วัตแมน มันดึกแล้วนี่ว่า เข้าไปนอนก่อนดีกว่า เย่ ไม่อยากทำงานกลางคืน ทำงานกลางคืนแล้วมันไม่ดี